Dead, which would you prefer?
อุ้ย ตกใจ โอ้ยโดนกัดโดนกัด เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับเข้าสู่เกม Resident Evil Village นะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ demo นะครับ ในด่านของปราสาทนะครับ เราจะมาได้เดินเล่นในปราสาทกัน ไปดูดีกว่า ความยากอะเอาเป็นมาตรฐานก็พอ ตกลงนะครับ ลูกสาวของอีธานอาจอยู่ในปราสาท เขาเข้าไปในปราสาทที่ตั้งตระหง่านโดยความหวังเดียวที่ได้พบลูก แต่สิ่งที่เขาพบ กลับเป็นการต้อนรับที่ไม่น่ารื่นรมย์เอาเสียเลย เรามาตื่นในปราสาทนะครับ โอ้ย โอ้โห นี่ที่ไหนเนี่ย นี่อะไรอะ แก้วสีแดงฉานนะครับ เราได้แก้วมานะครับผม โอ้ มีเงาเราด้วยนะครับ ในกองไฟ ไม่มีอะไรนะครับ ในห้องถึงจะดูทรุดโทรมแต่ก็ยังดูสวยนะครับ โอ้โห กรสะเดาะง่ายนะครับ แปลว่าเราต้องมี อุ๊ย ตู้ปิดเอง มีกุญแจเสียบอยู่แต่กดแต่ใช้ไม่ได้นะครับ นั่งยอง มีอะไรอยู่ในเตาผิงครับ ทางไปต่อเหรอ ฮะ อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นอุ่นใจเย็น ออกไปมันล็อกจากอีกด้านนะครับ อันนี้เป็นรูปหญิงพรหมจรรย์นะครับแห่งการเก็บเกี่ยว แต่ว่าในห้องนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไป เราคราฟของได้ไหม ไอเทมนะครับ มีคราฟยา แล้วก็มีแก้ว แก้วทำอะไรได้บ้าง ทดสอบแก้วนะครับ ไม่มีอะไร แปลว่าเราต้องรอดไปครับ โอ้โห ต้องคานด้วย ไม่ชอบ อุ้ย หนู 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 แค่หนู ไม่มีใครนะครับ ได้เศษเหล็กขึ้นสนิมเอาไว้ครับ แค่นี้เหรอ เอาวะถือปืนก่อนวะ เพื่อความ ปลอดภัย ได้แหวนดวงตาสีแดงก่ำนะครับ นี่นะครับ ตรวจสอบได้ไหม ตรวจสอบ อ้าวได้ดวงตาสีแดงก่ำนะครับ ตรวจสอบดวงตาได้ไหม อุ้ยมันอยู่วะ ทางเปิดนะครับ ต้องแทรกตัวผ่านไป อย่าเพิ่งมีตัวนะ ชิปคือวิ่ง อะไรเนี่ยแป๊บเดียวสอนวิ่งแล้ว นี่ของอยู่เก็บไม่ได้นะ อุ้ย หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดได้ สารเคมีเหลว เราคราฟของก่อน สารเคมีเหลวกับยา กระสุนได้ไหม ของไม่ครบนะครับ ยาล่ะ ยาก็ยังไม่ครบ ยังสร้างอะไรไม่ได้ ขอดูด้านนี้ก่อนเผื่อมีของให้เก็บครับ ได้แล้วผงดินปืน อ๋อประตูนี้ต่อจากห้องผลไม้ครับ ตอนนี้เราน่าจะสร้างดินปืนได้นะ ไม่ได้ยังมีไม่ครบนะครับ แต่ว่าไปได้ทางเดียวครับ ทางนี้
Where have they taken Rose?
พวกนั้นเอารถไปไว้ไหนอะ ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบใส่ดวงตาได้เหรอ ใช้สิ่งนี้ไม่ได้ เป็นลักษณะเหมือนหน้าอะไรสักอย่างมี3อันนะครับ กดอะไรไม่ได้เลย ว่าใช้ไม่ได้เลยต้องไปหาของครับ ออกได้ไหม สวมหน้ากากให้การจ้องมองอันมืดบอดของเทวทูตมีเพียงเช่นนั้นเจ้าถึงจะปลอดภัย มันมีเสียงใครวะ อุ้ยอุ้ย
Oh, we meet again.
เราพบกันอีกแล้ว
Duke?
ดุ๊ก
Why are you here?
คุณอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
Where there's coin to be made.
ณสถานที่ทำเงิน
<clears throat> And have you found your daughter?
แล้วนี่เจอ ลูกสาวหรือยังล่ะ
No.
ไม่นะ
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chamber,
ถ้าเธออยู่ที่นี่จริงอ่ะ ท่านหญิงแห่ง ปราสาทคงเก็บโรสตัวน้อยไว้ในห้องส่วนตัวนะ ว่าไหม
would she not?
Dimitrescu?
ดิมิเทสกูเห รอ
The very same.
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
Why don't you take a look?
ไม่ลองไปดูล่ะ
Maybe you'll get lucky.
อาจจะโชคดีก็ได้นะ
And speaking of looking,
พูดถึงเรื่องดู
care to make a purchase?
คุณอยากจะซื้ออะไรหน่อยไหมล่ะ
Welcome.
อ๋อ ยินดีครับ นี่คือคนขายของของเรานี่เอง
Please do take a look at my new stock.
เชิญดูสินค้า ใหม่ของฉันได้เลย มีอัปเกรดปืนนะครับ อันนี้ โอ้โห 2,500 กระสุน แม็กความเร็วสูง กระสุนดีกว่าไหม กระสุนมาแล้วกัน ใช่ เอามาอัน นึง
Yes, I can see why you'd be interested in that.
แล้วก็เอายา โอเค นี่อะไรอ่ะ ศูนย์ปืนพก อ้าว นี่ไม่ใช่เหรอ บอกน้องซื้อกระสุนผิด นี่กระสุนลูกซองอ่ะ ฉันซื้อกระสุนผิดเหรอ หมด มีเพิ่มจำนวนช่องด้วยว่ะ
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
โอ้ย ขายของได้ เอาขายแก้วสิครับ ขาย
And buy it I will.
ร้อย แล้วขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ กระสุน เยอะๆเลย เรียบร้อย โอเค
Good day then.
งั้นก็ขอให้โชคดีนะ นี่ครับ ตรวจสอบนะครับ เขาวงกตของนอสทีน ช่างฝีมือจากยุคปลายศตวรรษที่ 19 นอสทีน ถูกตราหน้าว่าเป็นคนนอกที่ที่บ้านเกิดของเขา เขาต้องระหกระเหินเร่ร่อน จนมาถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาจึงสร้างเขาวงกตขึ้น 4 แห่งได้แก่ปราสาท บ้านบนเนินเขา กังหันน้ำ และหอเหล็ก ทันทีที่สร้างเสร็จเขาก็ยกปืนจ่อขมับฆ่าตัวตายนะ เขาวงกตแต่ละแห่งล้วนแตกต่างกัน และต้องใช้บอลโลหะที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นพิเศษในการทำงาน ภายในแต่ละเขาวงกตมีซากตกผลึกของมนุษย์ ซึ่งว่ากันว่าเป็นภรรยาที่รักทั้ง4คนของนอสทีน และเขาวงกตก็คือสุสานของพวกเธอ ตรวจสอบครับ ดวงตาได้ไหม ได้สิ่งนี้ไม่ได้ 10 นาทีแล้ว ต่อไปต่อไปต่อ เวลาน้อย เวลาน้อย ด้านนี้นะครับ เวลาน้อยครับเราต้องรีบเพราะมีเวลาเล่นแค่30นาทีเท่านั้น อ้าวฟันได้ด้วยครับ ได้กระสุนมาอีก จะทำเสียงดัง ไป ห้องนี้น่าจะเชื่อมกันนะ มันล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ไม่มี ห้องนี้เข้าได้วะ เอกสารครับตรวจสอบวันที่5มกราคมเรดนิกส่งชาย1หญิง3วันที่18มกราคมคุณแม่มิลินดาพบนายหญิงดิมิเทสกู วันที่1กุมภาพันธ์ท่านดยุกหารือเรื่องธุรกิจ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นรูปทั้ง3คนเหรอ3บุตรีเบล่าแคสซาดาและเดนเนล่า3คนนะครับ อุ้ย ทำเสียงดัง ทำเสียงดัง กระสุนเยอะอยู่ ได้ตังค์เพิ่มครับ มีลิฟต์ด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอันนี้น่าจะยังไปไม่ได้ ต้องไปอีกด้านหนึ่ง ไปนี่ฟันได้ ยิบ เตรียมเลยครับเตรียมเลยครับ จังหวะนี้ ตรงกลางเท่านั้น เฮ้ยนี่สวนไผ่เปล่าอ๋อไม่ใช่ ตรงกลางเท่านั้นครับ ประตูเปิดรอแล้วด้วย เสียงดังกันหน่อย ดู เสียงใครไอวะ ไม่มีของให้เก็บจ้า สมุนไพรนี่ไง เราประดิษฐ์ยาได้แล้วครับ นี่ไง มี3อันแล้วว่า ตรวจสอบ เลือด ไม่มีอะไรครับ ฟันไม่ได้ ไม่มีอะไรจริงๆนะ ให้ดูทำไมโอ้โหรอยลิฟต์ เบลเลอร์เทอร์ อยู่ด้านบนครับ ได้เสียงปลดล็อก อ๋อนี่ต่อจากห้องนี้ ห้องนั้นเปิดได้ปะ มันล็อกอีกด้านครับต้องขึ้นข้างบนนั่นแหละ เตรียมให้พร้อม ซ้ายดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดี ไม่ลืมที่ทำเสียงดังด้วย เสียงอะไรวะ ทำได้ยัง ส่วนปืน ยังทำไม่ได้อะ นี่ฟันได้ไหม ฟันไม่ได้ มันล็อกจากอีกด้าน เสียงอะไรเนี่ย ลองดูอีกด้านนะครับ อ๋อเสียงโคม ห้องนี้เข้าได้ไหม ใช้ดวงตานี่ไง ใส่ไปก่อน เปิดเดี๋ยวสิ เอา ไอตัวอะไรเนี่ย เหมือนแมลงนะครับ เฮ้ยเต็มหมดเยอะแยะ หันมาโดนนะอุ้ยโดนกัด อุ้ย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 
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
อะไรเนี่ย
Let me string you up, slice your dead,
ฉันจะมัดคุณไว้โอ้โหไม่ได้แล้ว
and just watch.
ไม่ได้แล้ว
Take it live, dead, which would you prefer?
อุ้ย ตกใจ อุ้ยโดนกัดโดนกัด
How's it feel?
เอาสิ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  โอ้ย
<laughs>
โดนดักวะโดนดักวะ
Just like that.
อืมอืมอืม จุกไปจุกมาเหรอ ไปยังไปยัง โอ้ยเสียงอยู่ด้านขวาว่ะ มา
I can't hold back any longer.
อุ้ยโดนอีกแล้ว อ้ว ฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูเลือด ฟื้นฟูเลือด
Yes!
ออกได้ปะ ออกไม่ได้ โอ้ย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  แย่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  เอานี้ไปได้ไปได้ แล้ว
And?
ห้องนี้มันตันนี่ มาแล้วครับ มา
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
มา จะแขวงฉันในห้องโถงเหรอฮะ ง่ายเปล่า นี่ฟันได้ปะวะ ฟันไม่ได้ โอ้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 โดนอย่าขยับ กระสุนจะหมดแล้วอะ
That's perfect.
เยี่ยมเลย ทำอะไรไม่ได้หรอวะ เปิดสิ โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ฟันฟัน ตรวจสอบ มีอะไรอ่ะ มันไม่มีของอ่ะ มันล็อกอยู่ ใช้นี่ได้ปะ ไม่ได้ เอาไงดีวะเนี่ย ฮุบฮุบ โอ้โหโดนอีกอ้ว
Mother said stale, but I think you're delicious.
มา มีของให้เก็บไหมไม่มีอ่ะ อ๋อนี่ไง
Oh, so scary.
ต้องหนีเหรอเนี่ย
<laughs>
หลงสู้ตั้งนาน วันที่ 9 มิถุนายน ปี 1958 นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันมาทำงานที่ปราสาท ฉันตกใจที่สุดเมื่อเห็นว่าพนักงานทุกคนล้วนเป็นผู้หญิง พวกเขาบอกฉันว่าอย่าได้ทำให้นายหญิงและบรรดาลูกสาวโกรธเด็ดขาด มันออกจะแปลกๆอยู่นะ วันที่ 23 มิถุนายน 1958 นับแต่ฉันเริ่มทำงานที่ปราสาทก็ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้ว ฉันก็ยังกลัวนิดๆ สาวใช้อีกคนหนึ่งที่ชื่อออเดล่าทำผิด และคุณเดเนล่าก็ใช้มีดฟันหน้าเธอ และตอนกลางคืน ฉันได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญอย่างกับผีตะเวนไปทั่วห้องโถง ฉันอยากกลับบ้าน วันที่ 8 กรกฎาคม 1958 ฉันจะทำไงดี ตอนทานอาหารเย็นนายหญิงน้อยบอกว่ามันร้อนอบอ้าวเกินไป ฉันได้เปิดหน้าต่างแง้มไปนิดหน่อย ปิดมันเลยนะ ปิดเดี๋ยวนี้ ทุกคนกรีดร้องใส่ฉัน พร้อมกันอย่างนั้น ฉันกลัวจะถูกพาไปห้องใต้ดิน และจะไม่มีใครได้เจออีก ฉันไม่รู้ทำยังไง ฉันไม่รู้ทำไงดี เมื่อกี้ครับ ให้หนีครับ เราก็สู้ใหญ่เลยครับ อย่างว่าพี่อุ่นไม่กลัวใครอยู่แล้วไง ไม่ได้ เอ้ากดผิด หมดแล้วมั้งนะ โอ้โห เจอแล้ว คุณแม่มิลินดา กระสุนก็หมด กลับมา10 นัดครับ เมื่อกี้ยิงทิ้งยิงขว้างเกลี้ยงเลย แปลว่าเจอตัวนั้นจะยิงไม่ได้นะผู้หญิงคนเมื่อกี้ ได้ยามา ทำยาได้ยังอ่ะ ทำไม่ได้ครับ ขาดสารเคมี นี่ไงถึงห้องอะไรเนี่ย First in In Light คืออะไรอ่ะ ดันมันเหรอ ดันให้มันติดไฟเหรอ นี่ ติดไฟแล้ว ทางลับเปิดครับ มืดจัด โอ้โห ไฟฉายออโต้ ดีมาก เต็มไปด้วยเลือดแห้งกัง โอ้โห เครื่องทรมานครับ นี่คือห้องใต้ดินที่เขาบอกใช่ไหมเนี่ย มีเปิดเชื้อเชิญด้วยว่ะ แต่ไม่มีของครับ ขอกระสุนหน่อย ผู้สมัครนะครับ อารีนา มิฮาเอรา โอเอส อิงกิต ปฏิเสธ แดนโดรา เกตา นาดีน คามิเดีย เบงกา แอดีนา คืออะไรวะ สมัครอะไรกัน รายชื่อนี้ อะไรเนี่ย ศพคนเหรอ จริงด้วย มันผมเหมือนว่าแล้วนะ นี่คือชั้นใต้ดินที่สุดสยองเขาว่ากัน อารีนากินเก่ง มิฮาเอรากินเก่ง โลอิสกินเก่ง อิงกิตแปรปรวน บางครั้งก็ตื่นตัวมากเกินไป อุ๊ย สร้างไอเทมก่อนครับ ได้น้ำแกงมา1ถุง อุ้ย อย่างไรวะ เสียงสยดสยองจริงๆ นี่มันหน้าตัวอะไรเนี่ย ไม่เศษโลหะ สร้างกระสุนได้ยัง อะไรก็ยังดีวะ นั่นไง เข้าก่อน เข้าปิดก่อน ปิดก่อน เอาสิ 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 โอ้ย เอ้ย เอ้ย ไปยัง มีอีกเหรอ เยอะจังวะ อืม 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 ตายยัง เรียบร้อย ว่าน่าจะมีอีกนะ อะไรมาเนี่ย เอ้ามีคานมาอีก เรียบร้อย กระสุนจะหมดแล้ววะ มาครับมา ถือมาก็หมดเลยนะ เรียบร้อย ทำไมเท่าไหร่นี่ อืม อืมอืม อืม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  อืมอืม ไป ไป กระสุนจะหมดแล้วว่ะ กระสุนหมดว่ะ มีรูว่ะ ออกมากันเยอะเหลือเกิน อืมอืม อืม เรียบร้อยครับ หมดยังหมดยังหมดแล้ว ทำไปต่อได้ไหม เราไม่มีไอเทมนะครับ กระสุนก็จะหมด มีดเลยครับเท่านี้ ไม่มี
I can't believe Cassandra caused all this mess.
ไม่น่าเชื่อ เลยว่าแคสเซน ด้าจะก่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี่ อะไรเนี่ย ต้องวิ่งครับ
Blood. Warm, wet, bright red blood.
วิ่งจุกวิ่งจุกวิ่งจุก อุ้ย
A healthy man's blood.
จุกจุก
Mm.
เลือดชายที่แข็งแกร่งใช่สิฉันแข็งแกร่ง ส่วนลูกซองแต่ไม่มีลูกซอง
You're tonight's main dish.
แกคือ จานหลักของคืนนี้ ไป
Where are you going, little one?
จะไปไหนเจ้ามนุษย์
<sighs>
อ้ว อือหือ เรียบร้อยครับ จบไปแล้วครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้นะครับ Resident Evil Village นะจะเป็นตัว demo อยู่ เราได้เดินปราสาทนะครับ เจอกับแวมไพร์2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในตัวเต็มอีกทีนะครับ เกมสนุกมากครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า